สวัสดีครับ ผมชื่อโต้งนะครับ อภิสิทธิ์กิวสะทรัพย์ ปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมงานภูธนาวิทย์ สี่สิบหก เอ็น หนึ่งหนึ่งเก้า บริษัท Krungthai-AXA นะครับ อยู่ภายใต้สังกัดสำนักงานตัวแทน สิบเอ็ด เอ็ม จังหวัดนนทบุรีนะครับ คุณนิธิกรเพชรพิพัฒน์ครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยเป็นเซลล์ขายรถยนต์มาได้ หก ปีเต็มนะครับ ก็การดูแลลูกค้าขายรถใหม่นะครับ บริการหลังการขาย บริการลูกค้าเข้ามา service อย่างเงี้ยครับ คือพอวันหนึ่งเราทำงานเซลล์มาได้ระยะหนึ่งครับ เรารู้สึกว่าอาชีพเซลล์เนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของรายได้นะครับ หมายความว่าเราทำมากแต่เราได้รายได้ที่จำกัด มันจะมีปัจจัยหลายๆอย่าง อย่างเช่นเราอาจจะรับจองมาเยอะ แต่ว่าเราไม่มีรถปล่อยเนี่ยครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้ นั่นหมายความว่าค่าคอมเราก็ไม่ได้นะครับ สองก็ในเรื่องของด้านเวลานะครับ เซลล์ก็จะเหมือนอาชีพพนักงานบริษัทเลยครับ คือตอกบัตร แปดโมงเช้า นะครับ แล้วก็เลิกงาน ห้าโมงเย็น ซึ่งจุดเนี้ยครับมันจะเป็น เอ่อ เหมือนเป็นกรอบที่ เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่ว่ามันจะต้องฟิกว่าเราจะต้องเข้าเวลานี้ออกเวลานี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายในเรื่องของการเติบโตในอาชีพครับ เรารู้สึกว่า เราอยากจะเติบโตนะ แต่ว่าตำแหน่งเขาไม่ได้รองรับว่าให้เราจะต้องขึ้นโตไปกว่านี้ ก็ให้เราเป็นพนักงานขาย เพราะว่าอย่างมีผู้จัดการโชว์รูมเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ลาออกครับ เราก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมต่อไป จุดเนี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่า เราอยากจะหาช่องทางอะไรใหม่ๆในการเติบโตในอาชีพนะครับ พอได้เข้ามาในอาชีพครับ รู้สึกว่า มีคุณค่าที่ว่าเราได้ไปช่วยเหลือลูกค้า วางแผนให้เขาเก็บเงิน วางแผนให้เขา มีการคุ้มครองนะครับ แล้วก็คุณค่าในเรื่องของการเติบโตในหน้าที่การงาน อย่าง ก่อนหน้านี้ผมเป็นตัวแทนใช่ไหมฮะ เราก็เติบโตมาเป็นผู้จัดการทีมนะครับ แล้วก็เติบโตในเรื่องของรายได้ด้วย ยังไม่นับเรื่องสวัสดิการต่างๆ แล้วก็ติด convention ท่องเที่ยวครับ เพราะว่าส่วนตัวก็เป็นคนชอบเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งงานงานนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของ การท่องเที่ยว ซึ่งเราชอบอยู่แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ครับก็คือที่บ้านเนี่ยครับเป็นคนที่ชอบทำประกันอยู่แล้วก็จะมีหลายบริษัทแต่ว่า Krungthai-AXA เนี่ยด้วย ความน่าเชื่อถือนะครับเป็นบริษัทมหาชนแล้วก็ ผมมีการดูหลายๆบริษัทเหมือนกันแต่ว่าของ Krungthai-AXA เนี่ยเขามีระบบในเรื่องของ การสอนงานต่างๆแล้วก็มีโครงสร้างเรื่องของรายได้ที่ชัดเจนการทำงานของทีมงานนะครับแต่สุดท้ายพอผมได้เข้ามาศึกษาในเรื่องของ Krungthai-AXA ครับผมก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะมาทำบริษัท Krungthai-AXA เพราะว่าระบบต่างๆมันตอบโจทย์กับที่ที่ผมต้องการ อยากจะฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่กำลังตัดสินใจที่อยากจะเข้ามาสู่อาชีพประกันชีวิตนะครับคือก่อนหน้านี้ผมก็อยู่ใน safe zone ก็คิดว่าอาชีพเราเนี่ยมันโอเคละรายได้ตอบโจทย์แต่ว่าพอ จุดหนึ่งที่เราคิดว่าเราอยากจะก้าวผ่านในจุด safe zone ตรงนั้นออกมาเพราะว่า เราอยากจะมีรายได้ที่มากขึ้นอยากจะมี อิสระทางด้านเวลานะครับก็เลยเปิดใจเข้ามาทำงานงานนี้แล้วก็อย่างที่ เห็นนะครับผมประสบความสำเร็จจากอาชีพนี้เพราะว่าเรากล้าที่จะเปลี่ยนงานเพราะว่าตัวนี้คือมันมีโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องคว้าไว้ก่อนเพราะว่า งานงานนี้มันไม่มีฐานของรายได้นะครับเราทำมากก็ได้มากนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของสวัสดิการมี convention ท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับแล้วที่สำคัญเราอยากจะทำงานเวลาไหนก็ได้มีอิสระทางด้านของเวลานะครับก็ โอกาสนี้ครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จกับ Krungthai-AXA ไปด้วยกันนะครับ